สวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับน้องวานะคะ ในช่องรถมือสองคุณภาพเกรด A by น้องวากันเลย วันนี้นะคะน้องวาก็มีรถนะคะ สวยๆมาให้พี่ๆทุกคนนะคะ ได้รู้จักกันอีกเช่นเคยนะคะ มาเป็นตัวนี้เลย Toyota Vios นะคะ 1.5e ปี 2018 นะคะ ตัวนี้ เลขไมล์ของเขานะคะอยู่ที่ 165,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ แล้วก็ค่าตัวตัวนี้นะคะอยู่ที่ 435,000 บาทนะคะ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ 8,000 นะคะ ตัวนี้หากพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อน้องวาได้เลย 0970742062 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคร่าวๆนะคะของ Vios ตัวนี้กันเลย เรามาเริ่มทางด้านหน้าของตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นโคม multi reflector นะคะ เป็นโคมคู่หน้า เป็นหลอดไส้ธรรมดานะคะ แล้วก็อยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ กับไฟเลี้ยวเลยตัวนี้ ลายนะคะไม่มีแตกไม่มีแตกลายงานะคะ ไม่มีเหลืองด้วยนะคะ ใสๆเลย ถัดมานะคะมาเป็นกระจังหน้าของเขานั่นเองนะคะ ตัวนี้ได้เป็นกระจังหน้านะคะ ตัดด้วยสีดำสวยๆเลยนะคะ ตรงกลางแบรนด์โตโยต้านะคะ เป็นโครเมียมนูนขึ้นมานะคะ ถัดลงมาตัวนี้นะคะจะได้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ คู่ล่างให้อีกหนึ่งคู่เลย ต่อมานะคะเรามาดูที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้นะคะ ฝากระโปรงอาจจะมีรอยบ้างนะคะเล็กน้อยตามระยะในการใช้งานเลย นี่ ถัดมานะคะมาดูที่ล้อแม็กของเรากันบ้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กนะคะ สวยๆเลย นี่ ตัวนี้นะคะยางเป็นยางปี 21 นะคะ นี่ยางปี 21 เลย เดี๋ยวเรามาดูตรงโช้คกันบ้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะโช้คนะคะ เบ้าโช้คสภาพเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีการดัดแปลงหรือว่าใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ จุดแต้มสีนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ถัดมานะคะ เรามาดูที่กระจกกันบ้างเลย กระจกมองข้างของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ นี่เป็นโคมสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ตัวนี้นะคะได้เป็น ฟิล์มให้แล้วนะคะ รอบคันเลย ตัวนี้นะคะ กระจกนะคะแท้แน่นอนทุกบานนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ยังอยู่สัญญาณการขโมยนะคะ ยังมีเดี๋ยวเรามาชมทางด้านในกันเลย ทางด้านในนะคะของตัวนี้คุมโทนด้วยสีดำนะคะ จะตัดกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้ได้เป็นพวงมาลัยนะคะแบบมัลติฟังก์ชันนะคะขออภัยค่ะ ได้เป็นพวงมาลัยนะ3ก้านแบบธรรมดาเนาะขออภัยด้วยนะคะ ตรงกลางนะคะ เป็นแบรนด์โตโยต้านูนด้วยโครเมียมนั่นเอง ตัวนี้นะเป็นระบบ central lock นะคะ ทางคอนโซลด้านบนนะคะ ไม่มีแตกนะคะ ไม่มีร้าวเลยนี่ สภาพครบนะ สวยๆเลย ถัดมามาดูที่คอนโซลกลางกันเลยนะคะ ตรงกลางนะคะก็จะเป็น CD นะคะ AM FM ฟังได้เลยนะคะ แอร์นะคะ ช่องแอร์2ช่องใหญ่ๆแบบนี้เลย ถัดลงมานะคะ จะได้เป็นแอร์ปรับนะคะ แบบหมุนนั่นเองตัวนี้นะคะจะมี power outlet นะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันไดนะตัวนี้ จะตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่เก็บของนะคะได้นิดหน่อยเนาะนิดหน่อยดีกว่า เรามาดูตรงเกะข้างหน้าคนข้างๆคนขับกันบ้างเนาะข้างหน้าตรงนี้นะคะ สามารถเก็บเอกสารได้นะคะ ได้เลยนี่ ตัวนี้นะคะ ด้านในจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ลายของเขานั่นเองสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะสีดำเบาะไม่มีปริไม่มีแตกด้วยนะคะ นี่ถือว่าโอเคเลยนะคะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้กันดีกว่าเนาะหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีดูได้เลยนี่ แผ่นเพจนะคะ อยู่ตรงนี้นะครบเหมือนเดิมเดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารทางด้านหลังกันบ้างเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็จะ เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะ ลายกราฟิกของเขานั่นเองเนาะอันนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำนะคะ ได้นิดหน่อย แล้วก็อันนี้ก็สามารถเก็บเอกสารได้ด้วยนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ตัวนี้นี่ ลายเป็นเบาะผ้านะคะ เก็บ ระบายความร้อนได้ดีเนาะพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะอ่ะ ถัดมานะคะเรามาดูตรงไฟ เลี้ยวไฟเบรกไฟถอยกันบ้างเลยนะคะ ตรงนี้จะได้เป็นโฉมนะคะสวยๆแบบนี้เลย ตัดด้วยโครเมียมนะคะ ตรงกลางอย่างนี้เลย ถัดมานะคะจะเป็นโครเมียมรุ่นย่อยของเขานั่นเอง แบรนด์โตโยต้าชัดเจน Vios นะคะ รุ่นของเขานะคะ อยู่ครบโลโก้อยู่ครบนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะ ถัดลงมาก็จะมีระบบเซ็นเซอร์นะคะ ให้2จุดตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมตกแต่งคู่ล่างนะคะ ให้อีก1คู่เลย เรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันบ้างเลย ตัวนี้นะคะจะได้ไฟเบรกดวงที่3นะคะ อยู่ตรงนี้นะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ ตัวนี้ห้องเก็บสัมภาระตัวนี้นะคะ ถือว่ากว้างเลยนะคะ โอเค นี่เก็บสัมภาระได้อยู่นะคะ ตัวนี้ ได้กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้เลยนะคะ แล้วก็มี ยางสำรองนะคะ เครื่องมือแม่แรงให้แล้วนะคะ ตัวนี้ไว้ยามฉุกเฉินเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปดูทางห้องเครื่องของเรากันบ้างนะคะ มาดูทางห้องเครื่องกันบ้างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่อง VVTi นะคะของ Toyota 1,500 cc นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ของเบนซินเนาะ เรามาดูนะคะหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีเลย นี่ เม็ดอาร์คนะคะเรียงสวยสัญลักษณ์มอกนะคะ ยังอยู่ตรงนี้ ทางไฟเลี้ยวนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวคานหน้าเช่นกันนะคะ ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยนะคะ ไฟเลี้ยวไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีเลย เช่นกันนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ครบสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ อยู่ครบห้องเครื่องนะคะ สะอาดเลย แต่จุดแต้มสีจุด mark สีนะคะ ยังอยู่ที่เดิม ห้องเครื่องสะอาดไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ หรือว่าของเหลวใดๆเลยนะคะ ตัวนี้รับประกันได้เลยว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ ตัดต่อตัวรถกับสีรถไม่เคยเลยนะคะ รับประกันได้เลยจากเพชรยนต์ของเรานั่นเอง หากพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อน้องวามาได้เลย 0970742062 นะคะ หรือว่ามาดูที่เพชรยนต์ของเราก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมเลย อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกได้แน่นอนนะคะ เรามีเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านพี่ๆทุกคนแน่นอนนะ ตอนนี้นะคะก็เกือบทุกอาชีพเลยสามารถออกได้นะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะรองรับเลยกับอาชีพต่างๆเนาะ พี่ๆฟังแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ไม่พลาดในการอัปเดตหรือว่าอัพคลิปรถใหม่ๆมาให้พี่ๆได้ดูนะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ